วันนี้เราจมายี่จับาที่น็ปเลยเอาดูดเอาดูเสนอะไรวะตัวอะไรวะจับดนป่าเลยไหนตาตัดห้องบกไม่ปลาสีเขียวในมือเนี่ย คิดขับปะน่าจะเป็นเล่นเพราะว่าสนุกสนุกคิดขับยังไม่เปิดเลย,ยไอจะไปเล่นทำไมก็จะเล่นตอนไหนก็ได้ขับก่อนคิดขับเกัน เอามาเอามาเอามเอามได้แล้วปล่อยแล้วได้แล้วปล่อยแล้วอ